เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะ ตอนนี้กำลังอ่านสืบสานปณิธานธรรม ซึ่งเป็นชีวประวัติของพระเถราจารย์ซิงหวิน แห่งวัดโฟกวงซันที่ไต้หวันนะคะ ในตอนที่แล้วก็ได้กล่าวถึงการสร้างวัดโฟกวงซันที่เมืองเกาสง ซึ่งท่านได้พิจารณาแล้วนะคะ ก็ได้เลือกสถานที่ที่เป็นป่าไผ่น้ำอยู่บนภูเขา5ลูกติดต่อกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามาฟังต่อกันเลยค่ะ สืบสานปณิธานธรรม ชีวประวัติคณาจารย์ซิงหวิน ผู้แต่ง ฝูจืออิง ผู้แปลอาจารย์อุสาโลหะจรูน ผู้ตรวจทาน ภิกษุณีอัมพิกาอัคคชินยาน จัดพิมพ์โดยมูลนิธิส่งเสริมพุทธศาสนาเพื่อสังคม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ท่านเจ้าพระคุณซิงหวิน เริ่มจากสองมือที่ว่างเปล่า สร้างพุทธสถานศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกทุกวันนี้ จะชมใกล้หรือมองไกล สิ่งปลูกสร้างทั้งหมดในโฝกวงซัน สอดรับกลมกลืนไปกับสิ่งแวดล้อมภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นความสง่างามของสิ่งปลูกสร้าง ความโอโถงของวิหาร อาราม รูปปั้นพระพุทธรูป แผนผังของอาคารการตกแต่งวิหารหอคอย ล้วนแตกต่างจากคนทั่วไป เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว สมดังคำกล่าวที่ว่า หนึ่งบุปผา หนึ่งโลกธาตุ หนึ่งกลีบ หนึ่งตถาคต ใครคือผู้ที่มีความคิดอันชาญฉลาดละเอียดรอบคอบ รดน้ำพรวนดินจนเกิดเป็นมหาวิหารที่สง่างามเช่นนี้ขึ้น พูดไปก็คงไม่มีใครเชื่อว่า วัดโฝกวงซันไม่เคยจ้างสถาปนิกเลย และไม่เคยก่อตั้งหน่วยงานรับผิดชอบด้านวิศวกร วิหารแต่ละหลัง อาคารแต่ละตึก ล้วนสำเร็จจากกระดาษเปล่าหนึ่งแผ่น ตลับเมตรหนึ่งอัน และหรือที่ท่านเจ้าพระคุณกับเซียวติ่งซุ่น หัวหน้าคนงาน ใช้กิ่งไม้ขีดขีดเขียนเขียนบนพื้นทั้งสิ้น มีคนถามท่านว่า ท่านไม่เคยเรียนก่อสร้าง ทำไมสร้างบ้านได้ จริงที่อาตมาไม่เคยเรียนก่อสร้าง แต่อาตมาจากแผ่นดินใหญ่มาไต้หวัน จากไต้หวันไปต่างประเทศ อาตมาเดินทางมามาก เห็นบ้านเรือนมาไม่น้อย ทุกครั้งจะสำรวจดูอย่างละเอียด แล้วคิดว่า ถ้าอาตมาเป็นวิศวกรก่อสร้าง อาคารหลังนี้ควรจะออกแบบอย่างไร หรือพื้นที่ตรงนี้ควรวางแผนผังอย่างไร เมื่อจังหวะและโอกาสสุกงอม ไม่ว่าจะเป็นการสร้างธรรมสถาน การสร้างโรงเรียน ทุกอย่างเป็นรูปเป็นร่างอยู่ในสมองแล้ว ดังนั้นงานจึงดำเนินไปได้อย่างราบรื่น ถามถึงเคล็ดลับแห่งความสำเร็จ ตอบแบบกำปั้นทุบดินว่า ให้ความสนใจมากหน่อยเท่านั้นเอง มองจากภายนอกศิลปะความงามของโฝกวงซัน ดุจปราสาทราชวังโบราณ เป็นการนำเอาพุทธธรรมที่เป็นนามธรรม แสดงออกมาให้เป็นรูปธรรมอย่างเหมาะเจาะ ด้านการตกแต่งภายในใช้ความสุดยอดของเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อให้ความหลากหลายของสังคมได้แสดงศักยภาพออกมา ประกอบด้วยศูนย์การรับข้อมูลข่าวสารที่ทันสมัยหลายรูปแบบ อีกทั้งยังมีที่พักและสถานที่จัดการประชุมที่มีศูนย์อำนวยความสะดวกพร้อมสรรพ เก้าอี้ทุกตัวภายในห้องประชุมจะติดตั้งหูฟังเสียงภาษาแปล พร้อมสำหรับการเปิดประชุมในระดับนานาชาติ ห้องบรรยายในวิหารตถาคตสามารถจุคนได้ 2,200 คน นอกจากนี้ธรรมสถานแต่ละแห่งทั่วประเทศ โฝกวงซันเลือกใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการบริหารงานเป็นอันดับแรก การติดต่อสื่อสารกับหน่วยงานภายนอกก็สะดวกรวดเร็ว ไม่เพียงเท่านี้ ทางด้านซอฟต์แวร์จะเห็นได้ว่าท่านคิดแทนคนอื่นอย่างละเอียดรอบคอบในทุกๆด้าน เช่น สาธุชนผู้มาเยือน ปีนเขาขึ้นมาคอแห้ง หิวน้ำ ริมทางเดินจะมีน้ำชาโฝกวงบริการ เหนื่อยแล้วมีศาลาพักเหนื่อยใต้ร่มไม้ หอประชุมเฉาซันมีโรงอาหาร เรือนพักพร้อมสรรพ ศูนย์บริการมีหนังสือวารสารให้อ่านฟรี ยังจัดเตรียมพระธรรมจารย์ไว้คอยตอบคำถาม เรื่องเกี่ยวกับชีวิตประจำวัน หรือข้อสงสัยในความรู้ด้านพุทธศาสตร์ ที่ผ่านมาความรู้สึกที่วัดอารามมีให้กับผู้คน คือความเก่าครึ มืดมน เงียบซึม แต่โฝกวงซันกลับมีแต่ความสง่างาม โอโถง อลังการ ซึ่งเป็นการสะท้อนอุปนิสัยความคิดคำนึงของผู้นำองค์กรนั้นๆ เช่นกัน โฝกวงซานแสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติพิเศษในชีวิตของท่านเจ้าพระคุณ มีผู้วิจารณ์โฝกวงซันว่าเป็นการค้าพาณิชย์มีเงิน แต่บุคคลในวงการธุรกิจมากมาย อยากรู้หลักแห่งความสำเร็จทางธุรกิจของท่าน ถึงขนาดมองว่าด้วยสมองที่คิดได้ละเอียดรอบคอบ และความสามารถในการวางแผนที่เป็นเลิศ ถ้าท่านไปจับด้านธุรกิจจะต้องทำได้งดงาม เฉกเช่นนักธุรกิจหวังหย่งซิ่ง หลายสิบปีมานี้ทุกวันสุดสัปดาห์ รถราขวักไขว่ นักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศ สาธุชนชายหญิง คณะท่องเที่ยวขึ้นเขาไปทำบุญไหว้พระ เหมือนกระแสคลื่นที่ไหลหลั่ง บุคคลสำคัญในทุกวงการทั้งภายในภายนอก ต่างเข้าเยี่ยมชมตามคำเล่าลือนับจำนวนไม่ถ้วน นอกจากประธานาธิบดีเจียงจิงกัวผู้ล่วงลับ ประธานาธิบดีหลี่เติงฮุยผู้นับถือศาสนาคริสต์ก็เคยขึ้นเขามาเยี่ยมชม จิตรกรเอกจางต้าเซียน อดีตรองประธานาธิบดีสหรัฐอัลกอร์ เลขาธิการสมเด็จพระสังฆราชไทย นักเขียนเอก นักแสดงฮอลลีวูดอเลนเดลอง ล้วนขึ้นเขาเยี่ยมชมมาแล้ว ปีคริสต์ศักราช 1991 สำนักพิมพ์ Publishers Weekly ยังได้นำภาพพระพุทธรูปองค์ใหญ่ของโฝกวงซัน เป็นหน้าปกฉบับพิเศษ ชุดแนะนำสำนักพิมพ์ไต้หวัน คนจำนวนมากมาโฝกวงซันแล้วรู้จักโฝกวงซันมากน้อยเพียงใด ดูภายนอก โฝกวงซันมีลูกศิษย์หลายล้านคน มีสาขาทั่วโลก ความจริงยังมีความเป็นที่หนึ่งของวงการพุทธศาสนาอีกมาก คณะขับร้องเพลงพุทธศาสนา สถานีวิทยุเผยแผ่ธรรม แผ่นเสียงแผ่นแรกเผยแผ่ธรรมทางสถานีโทรทัศน์ หอประชุมบรรยายแห่งแรก บรรยายธรรมในหอประชุมแห่งชาติ หนังสือพุทธเย็บเล่มสวยงามเล่มแรก เครื่องแต่งกายของสานุศิษย์ พิมพ์คัมภีร์ทุกเดือน ระบบอาวุโสของหมู่สงฆ์ เดินสายเผยแผ่ธรรมรอบเกาะ ของที่ระลึกพุทธศาสนา สมาคมนักเรียนเยาวชน กลุ่มคฤหัสถ์ฝึกการบรรยาย กลุ่มอนุบาล โรงเรียนวันอาทิตย์ วิหารหมื่นพุทธะ อบรมการสอนเด็กเล็ก โคมประทีป ใช้ภาพสไลด์ประกอบการเผยแผ่ พิธีวิวาแบบพุทธ สถาบันศึกษาวัฒนธรรมอินเดีย ค่ายอุดมศึกษาภาคฤดูร้อน วิทยาลัยสงฆ์ในเมือง ชมรมสาธุชนศึกษา โรงพยาบาลหวินสุย ห้องสมุดประชาชน บ้านสมปรารถนา ห้องผู้ป่วยสงบสุข ทั้งสองรายการดังกล่าวเป็นที่พักที่จัดสำหรับผู้ป่วยวาระสุดท้ายและญาติผู้ป่วย หอศรัทธาธรรม เป็นศูนย์บริการสาธุชน ชมรมธรรมกตัญญูตาคุณ ชมรมสวดมนต์ ชมรมทำบุญเลี้ยงพระ วัดในตึกสูง อุ้มบาตรเดินธุดงค์ การสอบพุทธศาสตร์สากล ชมรมปฏิบัติธรรมเซนสุขาวดี วัชรยาน ชมรมย้อนรอยแสดงการชุมนุมคนเรือนหมื่นในครั้งพุทธกาล พิพิธภัณฑ์โบราณวัตถุพุทธศาสนา คัมภีร์เผยแผ่ธรรม ออกบวชระยะสั้น มิตรภาพบริการ พิพิธภัณฑ์ศิลปะพุทธศาสนา พระไตรปิฎกฉบับโฝกวง พจนานุกรมศัพท์ฉบับโฝกวง การเผยแผ่ธรรมสามเหล่าทัพ และเกาะหลี มูลนิธิแสงพุทธธรรมสากล นมัสการสังเวชนียสถานอินเดีย 200 คน ริเริ่มสิ่งที่เป็นที่หนึ่งของพุทธศาสนาเกือบ 50 เรื่อง สื่อมวลชนและสานุศิษย์ล้วนยอมรับการนำอันฉลาดปราดเปรื่องของท่านเจ้าพระคุณ ต่างบอกว่าไม่มีท่านเจ้าพระคุณซิงหวินก็ไม่มีโฝกวงซัน ตัวท่านเองกลับมองว่าที่โฝกวงซันมีวันนี้ ความยิ่งใหญ่ควรเป็นของพระพุทธองค์ ความสำเร็จเป็นของทุกคน ผลประโยชน์เป็นของวัด บุญกุศลเป็นของสาธุชน ตอนนั้นท่านเจ้าพระคุณไม่คิดจะอิงบารมีของทะเลสาบต้าเป้ย โดยเลือกบ้านต้าสู้เป็นที่สร้างองค์กรใหม่ วันนี้เมืองเกาสงกับอาศัยบารมีของโฝกวงซันได้รับผลประโยชน์ไม่น้อย เช่น ราคาที่ดินที่สูงขึ้น มีการติดตั้งโทรศัพท์อัตโนมัติ สร้างถนนลาดยาง สร้างโอกาสการมีงานทำ มีน้ำประปา มีโรงเรียน วันตรุษจีนของทุกปี โฝกวงซันจะเชิญญาติมิตรบ้านใกล้เรือนเคียง มาร่วมงานสังสรรค์ จัดเตรียมเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านของใช้ประจำวันต่างๆ ไว้ให้ชาวบ้านจับสลาก การจัดงานของเขตเมืองเกาสง กิจกรรมชาวบ้านส่วนใหญ่ ล้วนไปจัดที่โฝกวงซัน เช่น การสัมมนาการอบรมเลี้ยงดูบุตร โดยมารดาของกรมสังคม กิจกรรมแสดงความเคารพผู้อาวุโส พิธีวิวาหมู่ เป็นต้น พูดถึงด้านสถานที่แล้วโฝกวงซันไม่เพียงเป็นวัด แต่ยังรับบทของศูนย์จิตวิญญาณและวัฒนธรรมของสังคมด้วย ก้มมองโฝกวงซันจากที่สูงลงมาจะเห็นยอดเขาสูง5ยอด สูงสูงต่ำต่ำขึ้นลงเป็นระเบียบ ลักษณะเหมือนกลีบดอกกล้วยไม้ ต้นไผ่สีเขียวชอุ่มเหมือนคลื่นทะเล ป่าเขียวมรกต พระพุทธรูปองค์ใหญ่สูงเสียดฟ้า หมู่วิหารเรียงราย อาคารสูงตระหง่าน มุมหลังคาลดหลั่น ช่างเหมือนดินแดนพุทธภูมิ เป็นพุทธสถานมหาวิหารสมบูรณ์แบบ ที่มีครบ ทั้งศาสนา วัฒนธรรม การศึกษา การกุศล แหล่งท่องเที่ยว อีกทั้งยังเป็นฐานสำคัญของจิตวิญญาณใหม่ ในการเผยแผ่พุทธศาสนาจีน ในยุคศตวรรษที่ 20 3 ทศวรรษของโฝกวงซัน มองไปทางด้านซ้ายมือขององค์พระใหญ่ แสงแดดสาดส่องลงบนลำธารเกาผิง สายน้ำที่ไหลรินสู่ทิศตะวันตกอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ทอแสงระยิบระยับ นับตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1967 ที่โฝกวงซันได้ก่อตั้งขึ้นมา จวบจนวันนี้ได้กลายเป็นดินแดนที่สะดุดตาที่สุดของไต้หวันตอนใต้ อีกทั้งได้รับการขนานนามว่าพุทธสถานที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย แต่หากมองในมุมของพระพุทธศาสนาแล้ว วัตถุมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ เสื่อมสลายว่างเปล่า ดังนั้นการจะประเมินคุณค่าของโฝกวงซัน เพียงแค่โบสถ์วิหารที่ปรากฏให้เห็นแก่สายตา ก็อาจติดยึดอยู่แค่รูปลักษณ์ จนไม่อาจสัมผัสถึงความหมายอันแท้จริงที่มีอยู่ จะรู้จักโฝกวงซันก็ต้องรู้ลึกเข้าไปถึงหลักคำสอน อุดมการณ์ความคิดของสำนักนี้ จึงจะได้รับผลเก็บเกี่ยวที่เป็นกอบเป็นกำติดมือกลับบ้าน หลักคำสอนของโฝกวงซันแท้จริงแล้วมีต้นกำเนิดมาจากเป้าหมาย ที่ท่านเจ้าพระคุณซิงหวินได้ทุ่มเทกำลังทำมาตลอดชีวิต นั่นคือพุทธศาสนาของมนุษย์ พุทธศาสนาของชีวิต ในวัยหนุ่มช่วงยุคต้นสาธารณรัฐ ท่านได้รับอิทธิพลจากพระเดชพระคุณไทซวี ซึ่งตระหนักรู้ว่าพุทธศาสนาจำเป็นต้องเปิดประตูวัดก้าวเข้าสู่สังคม กาลเวลาผ่านไปเนิ่นนานจนกระทั่งได้ขยายภารกิจของตนเอง แน่นอนว่าโฝกวงซันแห่งนี้คือสถานที่ทดลองและผลักดันอุดมการณ์ความคิดนี้ด้วยความอาจหาญ ในหนังสือรวมการปาฐกถาของท่านเจ้าพระคุณซิงหวิน มีคำพูดตอนหนึ่งที่สามารถสะท้อนหลักความคิดของผู้ก่อตั้งโฝกงซันนี้ได้ดีที่สุด ทุกวันนี้ปัญหาที่หนักหนาสาหัสของพุทธศาสนาก็คือการแยกพุทธธรรมและชีวิตออกจากกัน นับถือพุทธศาสนาหลายสิบปี แต่ความโลภโกรธหลงยังคงมีอยู่อย่างเหลือล้น สามารถบรรยายหลักธรรมคัมภีร์ได้เป็นฉากๆ แต่กับความเป็นตัวกูของกูความผิดถูกได้เสีย กลับไม่อาจละวางได้เลย ดังนั้นเมื่อพุทธศาสนาออกห่างจากชีวิต ก็ไม่ใช่พุทธธรรมที่เราต้องการ ไม่ใช่เข็มทิศชี้นำการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ถ้าพุทธศาสนาไม่สามารถเติมเต็มนิยามของการดำเนินชีวิตของพวกเราได้ เมื่อเป็นเช่นนั้น ความมีอยู่ของพุทธศาสนาก็ไม่ได้มีความหมายอะไร ซึ่งการสอนสั่งของพระพุทธองค์ แท้จริงแล้วก็เพื่อแก้ไขพัฒนาชีวิตของพวกเรา ชะล้างจิตวิญญาณของพวกเราให้บริสุทธิ์ ยกระดับคุณภาพของเราให้สูงขึ้น อุดมการณ์ในชีวิตอาตมาก็คือ การเผยแผ่พุทธศาสนามนุษย์ พุทธศาสนาชีวิต ที่ว่าพุทธศาสนาชีวิต ก็คือการเป็นอยู่หลับนอน การพูดคุยเดินทาง ไม่ว่าจะทำอะไร ทั้งหมดควรสอดคล้องกับหลักคำสอนของพระพุทธองค์ เช่น พระพุทธองค์สอนให้เราตั้งจิตปรารถนา ไม่เพียงตั้งจิตปรารถนาในการทำบุญ ตั้งจิตปรารถนาในการนับถือพระพุทธศาสนา แม้กระทั่งการรับประทานอาหาร การนอนก็ต้องตั้งจิตปรารถนา ขอให้ตั้งจิตปรารถนาในการทำสิ่งนั้นๆ ผลลัพธ์ดียิ่ง ตั้งจิตปรารถนานอนหลับ การนอนนี้จะหลับได้อย่างเป็นสุข ตั้งจิตปรารถนารับประทานอาหาร อาหารมื้อนี้จะต้องรับประทานได้อย่างอร็ดอร่อย ตั้งจิตปรารถนาเดินทาง ต่อให้ถนนขรุขระ ก็สามารถเดินไปได้อย่างราบรื่น ตั้งจิตปรารถนาทำการงาน แม้เรื่องที่ทำจะลำบากยากยิ่ง ก็สามารถแบกรับได้อย่างเป็นสุข การตั้งจิตปรารถนาในพุทธธรรม สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิต ครอบครัว รักญาติเคารพมิตร กตัญญูกตเวทีญาติผู้ใหญ่ รักพี่รักน้องช่วยเหลือมิตรสหาย พุทธธรรมไม่ใช่ภาพวาดกลางอากาศ หรือพูดพร่ำเท่านั้น แต่ควรจะลงมือด้วยตนเอง ปฏิบัติให้ถึงที่สุด ชีวิตและพุทธธรรมจะแยกออกจากกันไม่ได้ จากการที่ท่านได้ตั้งเป้าหมายในการเผยแผ่พุทธธรรม เพื่อให้พุทธศาสนาเป็นพุทธศาสนาของมนุษย์และพุทธศาสนาของชีวิต ท่านเจ้าพระคุณจึงได้กำหนดหลักการทำงาน4ข้อของโฝกวงซันขึ้น คือให้คนศรัทธา ให้คนเชื่อมั่น ให้คนปิติยินดี ให้ความสะดวก ให้มีความหวัง สมัยนี้วงการธุรกิจมีกระแสนิยมที่ว่าสร้างวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลสร้างความเข้าใจร่วมกัน ซึ่งท่านเจ้าพระคุณได้ทำมานานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์นักเรียนครูอาจารย์เจ้าหน้าที่ในโฝกวงซัน ทั้งจิตใจหรือกิริยาท่าที ล้วนเคารพและปฏิบัติตามหลักการทำงาน4ข้อดังกล่าว กว่า 20 ปี หลายครั้งที่ท่านเจ้าพระคุณได้หยิบยกหัวข้อ จะเป็นคนโฝกวงได้อย่างไร ขึ้นมาเพื่ออธิบายถึงอุดมคติเหล่านี้ ข้อที่1 คนโฝกวงต้องเข้าโลกียะก่อน โลกุตระทีหลัง ทุกวันนี้พุทธศาสนาถดถอย เป็นเพราะการละเลยปัญหาการก่อกำเนิดของสัตว์โลก รีบร้อนในการแสวงหาความวิมุตติหลุดพ้น ทำให้คนจึงมองว่าพุทธศาสนาคือทุนิยม เบื่อหน่ายชีวิต ซึ่งถ้าหากหลุดออกจากความเป็นจริงของชีวิตในโลกมนุษย์ การไม่รักชาติ ไม่กตัญญูต่อบิดามารดา ไม่สนิทชิดเชื้อกับญาติมิตรแล้ว จะคงอยู่ในสังคมของโลกใบนี้ได้หรือ ดังนั้นคนของโฝกวงซันจึงต้องทำภารกิจของโลกียะเสียก่อน หลังจากนั้นจึงไปแสวงหาโลกุตระและวิมุตติ ข้อที่2 คนโฝกวงต้องโปรดผู้มีชีวิตอยู่ก่อนคนตาย สิ่งที่สังคมเข้าใจพุทธศาสนาผิดๆ ก็คือพุทธศาสนาเป็นศาสนาทางพิธีกรรม มีหน้าที่สวดมนต์ทำพิธีกงเต็กให้ผู้ตายเท่านั้น คนโฝกวงไม่คัดค้านการทำพิธีกงเต็ก แต่เห็นว่าคนที่มีชีวิตอยู่มีความต้องการพุทธศาสนามากกว่าคนตาย คนโฝกวงต้องขยายพุทธศาสนาจากผู้ออกบวชสู่คฤหัสถ์ จากวัดสู่สังคม นำความสุขความชื่นชมยินดีกระจายไปทั่วสากลโลก ข้อที่3 คนโฝกวงต้องเอาชีวิตมาก่อนวัฏฏะสงสาร เป้าหมายสุดท้ายของผู้บวชเรียนในพุทธศาสนาย่อมเพื่อการหลุดพ้นจากวัฏฏะ แต่การเปิดปากปิดปาก มีแต่คำว่าอาตมาชอบชีวิตที่สงบสุข อาตมาจะเข้าป่าปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นการใฝ่หาเป้าหมายที่ไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริง พระเถระผู้ใหญ่นับแต่โบราณมา ศึกษาพุทธปฏิบัติธรรม ล้วนตั้งจิตปรารถนาจะทำเพื่อผู้อื่นก่อน บางท่านถึงกับตั้งปณิธาน ขอเป็นวัวเฒ่าทุกๆชาติไป เพื่อแบกรับภาระอันหนักอึ้งแทนผู้อื่น มีบางท่านตั้งปณิธานจะทำงานหนักชดใช้ ลงมือทำเป็นเวลานับ10 ปี อาจารย์เซนไปจ้างวายไห่ ยังเสนอการดำเนินจริยวัตรแบบ ไม่ทำงานวันหนึ่งไม่กินข้าววันหนึ่ง การศึกษาพุทธศาสนาก่อนอื่น ต้องจัดการกับเสบียงอาหารของชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีเสียก่อน ทุกคนดูแลชีวิตของตนเองให้ดี ถึงจะไปพูดเรื่องการปฏิบัติให้หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร ข้อที่ 4 คนโฝกวงต้องหดเล็กแล้วจึงขยายใหญ่ เต็มขวดไม่ขยับ ครึ่งขวดเคลื่อน คือลักษณะโรคติดต่อของสังคมฟุ้งเฟ้อไม่ติดดินในปัจจุบัน คนโฝกวงต้องเหมือนต้นสนพันปีที่ทนต่อกาลเวลา ดินฟ้าอากาศที่แปรเปลี่ยน ต้องเหมือนต้นบ๊วยในฤดูหนาวที่ทนต่อการพิสูจน์ของหิมะที่โปรยปลาย มีแต่คนที่อดทนเท่านั้นจึงจะประสบความสำเร็จ มีแต่คนที่หดเล็กลงเท่านั้น จึงจะขยายตัวเองให้ใหญ่ขึ้นได้ ภายใต้กรอบของความคิดอุดมการณ์เช่นนี้ วันนี้โฝกวงซันไม่เพียงหมายถึงวัดโฝกวงซันที่บ้านต้าสู้ในเมืองเกาสงเท่านั้น แต่ครอบคลุมไปถึงภิกษุภิกษุณีหลายพันรูป ศิษยานุศิษย์ญาติโยมหลายล้านคน ที่มีอิทธิพลทั่วทั้งภายในและนอกทั้ง6ทวีป ในนามกลุ่มบุคคลแห่งหนึ่ง ถึงกระนั้นไม่ว่าพุทธสถานจะอยู่ที่ใด ศิษยานุศิษย์จะมากน้อยเพียงใด โฝกวงซันยังคงยืนหยัด4เป้าหมายหลัก คือใช้วัฒนธรรมการเผยแผ่พุทธธรรม ใช้การศึกษาบ่มเพาะบุคลากร ใช้ความเมตตาอารีบริการสังคม ใช้การเห็นร่วมกันกล่อมเกลาจิตใจคน ซึ่งเมื่อสำรวจไปตามเครือข่ายเหล่านี้แล้วจะเห็นได้ชัดเจนว่าตลอดเวลาหลายสิบปีมานี้ โฝกวงซันได้สร้างผลงานอะไรออกมาบ้าง ในงานด้านวัฒนธรรม พวกเขาได้นำเงินบริจาคที่ได้จากการเดินธุดงค์เพื่อระลึกถึงการก่อตั้งสำนักครบรอบ 20 ปี ก่อตั้งกองทุนการศึกษาวัฒนธรรมโฝกวงซัน สนับสนุนการประชุมวิชาการของวงการพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศ ให้ทุนสนับสนุนนักเรียนดีมีคุณภาพได้ศึกษาต่อ ให้การช่วยเหลือการพิมพ์นิตยสารพุทธศาสนา ซ่านจือซื่อ ฝูเป้า นิตยสารข่าวพุทธศาสนา วารสารรายสัปดาห์ บริจาคหนังสือให้แก่ห้องสมุด ตามสถานที่ต่างๆ ในเรือนจำ โรงเรียน เป็นต้น ใช้เวลาตรวจชำระพระไตรปิฎกเป็นเวลานับ10 ปี พจนานุกรมศัพท์พุทธศาสนาซึ่งได้รับรางวัลโล่ทองในปี 1989 และตารางศักราชประวัติศาสตร์พุทธศาสนา ซึ่งเป็นหนังสือคู่มือที่ดีที่สุด ทั้งหมดนี้เป็นผลสำเร็จจากการทำงานอย่างเงียบๆของกองงานพระไตรปิฎกโฝกวงซัน ได้รับการยกย่องว่าเป็นรัตนตรัยของการศึกษาพุทธศาสตร์ นอกจากนี้วารสารเจียซื่อที่ออกมาตั้งแต่ในปีคริสต์ศักราช 1957 เป็นวารสารที่ออกทุก10 วัน มีจำนวนพิมพ์แต่ละครั้งกว่าแสนเล่ม เผยแพร่ออกไปตามเครือข่ายหลายประเทศ และภูมิภาค วารสารที่แจกให้อ่านฟรีเล่มนี้ แม้จะเสียค่าใช้จ่ายมากกว่า 10 ล้านหยวนไต้หวันต่อปี แต่เพราะรับบทบาทการเป็นสะพานเชื่อม ระหว่างศิษยานุศิษย์ทั้งในและต่างประเทศนับล้านคน จึงยืนหยัดพิมพ์ออกมามิได้ขาด นิตยสารผู่เหมินที่เริ่มพิมพ์ในปี 1979 มีเป้าหมายในลักษณะทั่วไป เป็นมหาชน ชีวิต ศิลปะวัฒนธรรม สิ่งน่าสนใจ เป็นสากล ปริมาณการพิมพ์เผยแพร่มากกว่า 30,000 เล่มต่อเดือน ผู้อ่านกระจายอยู่ในยุโรป อเมริกา เอเชียอาคเนย์ จีนแผ่นดินใหญ่ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แอฟริกาใต้ เป็นต้น กว่า 30 ภูมิภาค หลายปีมานี้ ภายในประเทศมีวารสารประเภทศาสนาทยอยออกมาใหม่เรื่อยๆ ที่ยังคงมีอยู่ในปัจจุบันมีหลายสิบฉบับ แต่เฉพาะผู่เหมินเท่านั้นที่มีรายได้จากค่าโฆษณากิจการ ทางเว็บไซต์ การบริการคอมพิวเตอร์ จึงเป็นหอประทีปของการเผยแผ่พุทธศาสนาที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้แห่งหนึ่ง เนื่องจากตัวท่านเจ้าพระคุณซิงหวินเป็นคนที่มีใจรักในด้านวรรณกรรมตั้งแต่วัยหนุ่ม หลายสิบปีมานี้ ท่านทั้งเขียนเรียบเรียงบรรยาย และให้ความสำคัญกับการบ่มเพาะบุคลากรในด้านนี้มาโดยตลอด ในโฝกวงซัน เช่น พระธรรมจารย์ ฉือฮุย ฉือเจีย อีคง อีวี่ อีเชิง อีฉุน หยงจวง หยงหวิน หมานกัว เป็นต้น คือตัวแทนของคมปากกาในกลุ่มนักเขียนรุ่นอาวุโส รุ่นกลางและเยาวชน กล่าวเฉพาะท่านเจ้าพระคุณเอง หนังสือชุดรวมการบรรยาย 4 เล่ม หลายสิบปีมานี้ยังคงเป็นหนังสือขายดี นอกจากนี้หนังสือชีวประวัติศากยมุนี ราชครูวี่หลิน ชีวประวัติมหาสาวก10 วาทะเซนซิงหวิน วาทธรรมซิงหวิน ธรรมคาถาซิงหวิน ล้วนได้รับการต้อนรับเป็นอย่างมาก สำนักพิมพ์โฝกวงที่มีประวัติมานานเกือบ 40 ปี ได้พิมพ์หนังสือชุดนับร้อยประเภท และยังได้มีการพัฒนาด้านหนังสือประกอบภาพวาด หนังสือเด็ก หนังสือมีเสียง วิดีโอเทป ใช้รูปบรรจุหีบห่อทันสมัยในการแนะนำพุทธธรรม ยังมีวารสารโฝกวงและร้านหนังสือโฝกวง มีโครงสร้างในรูปธุรกิจวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายและทันสมัย จากประวัติในตอนนี้เราก็จะได้เห็นว่าความมุ่งมั่นของท่านเจ้าพระคุณซิงหวิน ตั้งแต่ท่านยังเป็นภิกษุหนุ่มไม่เคยเปลี่ยนแปลง และท่านก็สามารถทำต่อมาจนเป็นผลสำเร็จนะคะ นี่ก็เป็นแบบอย่างที่เมื่อเราได้เรียนรู้ในเรื่องของท่านแล้ว เราก็นำมาใช้กับชีวิตของเราได้นะคะว่าเรื่องราวที่เราต้องเจอเทียบกับท่านแล้วเป็นเรื่องที่เล็กน้อยเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าเรายังคงมีความมุ่งมั่นต่อไป ก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งความหวังไว้ ติดตามเรื่องของท่านในตอนต่อไปนะคะ วันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ